สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับดวงชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชร ท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรกเข้ามาชมเป็นประจำผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับนะที่ติดตามมาอย่างเหนียวแน่น ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะภาพรวมในดวงช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย การตัดสินใจอะไรใหญ่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งก่ออย่าเพิ่งสร้างนะจะตัดสินใจผิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินในเรื่องของงาน นะการลงทุนต่างๆนะครับให้รอไปก่อนนะครับรอประมาณสักปลายเดือนมีนาคมจะเกิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต นะครับนะแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยแบ่งเป็นในด้านของการงานท่านใดที่ทำงานประจำยังไปได้นะยังไปได้ทำอะไรต่างๆยังไปในทางที่ดีได้นะครับนะจะหยิบจับทำอะไรต่างๆมีมุมที่ดีบางท่านได้จับงานใหญ่หรือมีงานจำนวนมากให้ทำ นะมีงานแปลกๆมีงานใหม่ๆที่ไม่เคยจับไม่เคยก่อมาให้ได้รับผิดชอบนะเหมาะที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับมิตรสหายเพื่อนฝูงเน้นผลสำเร็จเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นก้อนนะครับนะหรือทำงานกับเครือข่ายการติดต่องานการสัมพันธ์เกี่ยวกับงานต่างๆจะมีไปในทางที่ดีนะครับโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานที่ใกล้ตัว นะอ่อนน้อมเข้าหากับผู้หลักผู้ใหญ่จะเกิดสิ่งที่ดีช่วงนี้ระวังผู้หลักผู้ใหญ่จ้องจับผิดมองไม่ดีหรือผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยมีคนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวนั้นมีปัญหาสุขภาพ บางท่านจะมีเหตุการณ์ให้ต้องไปคิดเอาใจไปผูกพันกับคนในครอบครัวไปคิดวางแผนที่จะอยากจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับหลักทรัพย์ท่านใดรอการโยกย้ายที่อยู่การเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิด ถ้ารอย้ายที่อยู่เนี่ยย้ายบ้านย้ายรถเนี่ยดี นะก็ย้ายไปเลย นะ แล้วก็ มันอาจจะแปลว่าคุณจะซ่อมบ้านซ่อมรถมีเรื่องให้ประดับตกแต่งบ้านรถนะหลักทรัพย์ ไม่เช่นนั้นจะมีญาติผู้หญิงญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงเจ็บป่วย ต้องระวังของในบ้านหายพังเสียหายด้วยในช่วงเดือนนี้จะมี สิ่งในบ้านนะเสียหายพังประตูหน้าต่างมีของอะไรต่างๆพังเสียหายเกิดขึ้น ในดาวยังเอื้อให้ในดวงชะตาคุณจะได้สิ่งของใหม่ๆเข้ามาในบ้านเช่นซื้อของใหม่ๆมาตกแต่งบ้านตกแต่งที่อยู่ที่อาศัย นะครับในด้านของการเงินนะครับการเงินการทองของคุณเนี่ยดาวการเงินยังเป็นวินาศต่อเรือนชะตาตนนะครับต้องระวังการใช้จ่ายใช้สอยต่างๆนะอาจจะมีมาแล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็วหรือบางครั้งมันยังแปลว่า รายจ่ายที่ไม่อยากจ่ายกับต้องมีเหตุการณ์ให้จับจ่ายออกไปบางท่านนั้นยังเอื้อให้ในดวงชะตาเกิดมีรายจ่ายเก่าๆให้ต้องจัดการให้ต้องแก้ไขได้มาก็ต้องไปกับรายจ่ายเก่าๆหรือ จะมีเรื่องให้เสียเงินไปกับคนในครอบครัว นะครับเสียเงินไปกับบุตรบริวารนะครับมันแปลว่า มันยังแปลว่าจะได้รายรับแปลกๆที่ไม่ไม่ค่อยได้รับกลับได้มานะจะมีเหตุการณ์ให้ได้เงินง่ายๆ นะครับด้วยในช่วงเดือนนี้จะมีโชคทางการเงินจะมีคนมาช่วยเรื่องเงินหรือมีมีคนเอาเงินมาให้ มีเหตุการณ์ให้ได้เงินง่ายๆก็แล้วกันในดวงชะตานะครับท่านใดที่มีเพศตรงข้ามคู่ครองจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินหรือการได้การช่วยเหลือเรื่องเงิน นะครับท่านใดที่มีรายได้จากต่างประเทศจะเป็นไปในทางที่ดีหรือรอการสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงินอยู่มีโอกาสได้มาด้วยในดวงชะตาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์รอเงินจากสถาบันทางการเงินหรือรอเงินจากตัวบุคคลนั้นได้มา ท่านใดมีบุตรบริวารก็จะมีรายจ่ายกับบุตรบริวารค่อนข้างเยอะนะในช่วงเดือนนี้รายจ่ายไปกับสุขภาพของตัวเราหรือคนใกล้ตัวไม่ทางตรงก็ทางอ้อมจะเกิดขึ้นรายจ่ายไปกับของเสียหายของพัง เกิดขึ้น รายจ่ายไปกับการเดินทางนะครับการเดินทางเกิดขึ้น นะในดวงชะตาในด้านของการเงินนะครับการเงินจะดีจริงๆรอหลังมีนาช่วงนี้ก็วางแผนจะทำอะไรต่างๆในดวงชะตาในด้านของความรักชาวลัคนาราศีกุมนั้นความรักนะครับถ้ามีเข้ามาในช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะ ไม่ค่อยดีนะมีเรื่องจ้องจับผิดหรือมีการเหตุการณ์ให้มีปัญหากันนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นรักที่เปิดเผยไม่ได้เป็นรักที่ต้องแบบห่างๆกันนานๆทีเจอกันหรือมีเหตุแห่งเวลามีเหตุแห่งงานมีเหตุแห่งระยะทางที่ต้องห่างเหินกันนะครับมีเหตุบางอย่างบางประการแห่งรักที่ยังมันไม่ลงล็อกก็ได้นะสำหรับคนที่จะคบหาใครแล้วมีใครเข้ามาแล้วดูดูใจกันอยู่ หรือมันแปลว่าอีกอย่างหนึ่งว่า จะมีเด็กมาชอบ นะหรือมีมันแปลอย่างนี้ก็ได้ว่าว่า ต่างฝ่ายถ้าใครที่มีคู่เนี่ยต่างฝ่ายต่างโฟกัสเรื่องงาน นะต่างฝ่ายต่างโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความมั่นคง แบบนั้นก็ได้นะครับ นะแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนมาชอบนะครับมีตัวเลือกเข้ามาด้วยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรทับดวงชะตาในช่วงปลายเดือน ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะมีโอกาสดีๆในด้านของความรักนะจะได้พบรักหรือว่าจะได้เจอความรักหรือจะได้ของที่พึงพอใจทางจิตนะครับหรือจะมีคนผ่านเข้ามาแล้วผ่านไปแบบนั้นก็ได้มีโอกาสที่จะรับสิ่งดีๆที่เกี่ยวเนื่องกับความรักได้ของที่พึงพอใจทางจิต นะครับท่านใดที่รอการจัดการบางอย่างเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยเกี่ยวกับบ้านรถก็มีโอกาสจัดการในช่วงหลังครึ่งเดือนนี้ไป นะครับการเดินทางไกลนะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน นะมันยังแปลอย่างหนึ่งว่าจะมีคน ถ้าใครมีคู่นะคู่ของคุณจะมาจ้องจับผิดจะเอาใจมาผูกพันหรือ อ่ามันเอาใจมาผูกพันจนจ้องจับผิดอ่ะจ้ำจี้จ้ำไช นะครับถ้าใครไม่มีคู่จะมีคนมาชอบคุณหรือมีคนแอบชอบคุณมีคนเข้ามา คุยกับคุณหรือท่านใดที่ทำงานร่วมกับคู่เนี่ยก็จะได้รับความเอาใจใส่อย่างดีคู่จะนำความสำเร็จอะไรต่างๆมาให้ในช่วงกลางเดือนจนถึงปลายเดือนนะ นะครับนะเป็นเดือนที่ดีกับราศีกุมนะที่ว่าท่านใดที่อยากมีความรักมีเพศตรงข้ามถ้ามีเข้ามาก็ลองเปิดใจดูไปก่อนนะครับหลังมีนาจะความสัมพันธ์แนบแน่นแน่นแฟนเองถ้าหากใช่คู่ถ้าหากไม่ใช่ก็มีโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามาในช่วงหลังมีนาช่วงนี้ถ้ามีเข้ามาก็ค่อยๆดูไปนะครับรับรักรับรับจะเกิดขึ้น จะมีเรื่องให้วุ่นวายในเรื่องของบุตรบริวารหรือบุตรบริวารไม่ค่อยเชื่อฟังหรือไม่ได้ดังใจ จะต้องระวังการนัดหมายการติดต่อ มันแปลว่าอย่างนี้ก็ได้บุตรบริวารเจ็บป่วยถ้ามีสัตว์เลี้ยงมีลูกมีหลานมีเด็กใกล้ตัวเขาจะเจ็บป่วยหรือไม่เชื่อฟัง เอกสารผิดพลาดเอกสารสูญหายหรือไปยื่นเรื่องเอกสารอะไรบางอย่างมันกับ มันไม่ได้ดังใจมันมันไม่ผ่านหรือว่ามันต้องแก้ไขหรือเอกสารไม่ครบอะไรแบบนี้เกิดขึ้นด้วยในดวงชะตา นะครับนะในดวงในดาวเป็นลักษณะนี้นะครับจะมีผู้ใหญ่ผู้หญิงเอาใจมาผูกพันเป็นพิเศษนะครับในดวงชะตานะเอาใจมาผูกพันมีเอาสัญญาทางจิตทางใจมาผูกพันนะช่วงนี้คุณอาจจะมีให้เรื่องให้ช่วงเดือนนี้กลางเดือนเป็นต้นไปจะได้ศึกษาสิ่งใหม่ๆได้สัมผัสสิ่งใหม่ๆหรือได้สัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เข้าใกล้ศาสนา นะได้เข้าใกล้สิ่งต่างๆในช่วงปลายปลายเดือนในดาวอังคารโคจรเข้ามาร่วมตัวจะแต่งกับงานมากขึ้น มันหมายถึงว่าต้องระวังคดีความต่างๆเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเป็นคดีความเล็กน้อยๆและเป็นช่วงที่คุณจะเนื้อหอมกับแฟนชาวบ้าน นะครับนะ เป็นช่วงที่คุณจะเนื้อหอมกับแฟนชาวบ้านนั่นหมายถึงว่าจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วมาชอบคุณหรือคุณไปชอบไปถูกตาต้องจิตต้องใจกับคนบางคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ได้นี่คือดวงชะตาช่วงนี้เซนส์ลางสังหรณ์แม่นยำอาจจะมีกิจกรรมที่ไปไปข้องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนแก่หรือจะได้ไปในสถานที่เก่าๆได้ไปในโบสถ์วัดวิหารสถานที่สถูปที่เป็นมงคลเจดีย์สถานต่างๆนะครับนะไอ้ดวงชะตาเป็นเช่นนี้นะครับชาวลัคนาราศีกุมเอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ